สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องไอ้ ท่านใดที่ อุด จี อาร์ แล้วหมดประกันศูนย์ไหมนะครับคำถามก็ผมก็ได้มาตอบแล้วครับ หมดครับ <laughs> เครื่องเนี่ยหมดประกันศูนย์แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าตกแต่งเครื่องยนต์ครับ ให้อยู่ ไม่ได้อยู่ใน เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่อยู่เหมือนอย่างนี้ครับ มันจะมี mark สีชมพูครับ จะมีรถออกมาใหม่ๆเนี่ย <laughs> mark จะตรงกันนะครับ เขา mark ไว้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้หมด ไม่มีใครทำหรอกครับแบบนี้นะครับ ก็ <laughs> เข้าศูนย์ทีนึง ตอนออกศูนย์มา อุด EGR แต่พอจะเข้าศูนย์ เอา EGR ออก <laughs> อันนี้ไม่ไม่ ไม่มีใครทำหรอกครับ อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องดู mark นะครับ mark น็อต mark ไว้เหมือนเดิม mark ทุกส่วนอะที่เป็นอันนี้เคลื่อนอะไรไหม เพราะว่าผมถอดออกนะครับ เคลื่อนสีชมพูที่เขา mark ไว้นะครับ น็อตทุกตัวมันจะมี mark อยู่ มีเยอะอยู่ ถ้าใหม่ๆมันจะมองเห็นชัด ชัดมาก เนี่ยครับ อันนี้ก็มี ก็หมดประกันศูนย์ครับ แต่ว่าเครื่องเฉพาะเครื่องนะ เครื่องยนต์อะรวมหมดเลย ทั้งเทอร์โบทั้งอะไรหมดเลย ทั้งเครื่องเนี่ยหมดเลย หมด หมดประกันเฉพาะเครื่อง แต่ถ้าชิ้นส่วนอื่น ก็ยังมีประกันอยู่ทั้งแบต อย่างกองเนี่ยก็มีอยู่นะครับ แล้วก็ ห้องโดยสาร ห้องโดยสารก็ อี ถ้า เอ คุณไปแปะดัดแปลง ดัดแปลงเอา นี่ครับช่องแอร์มันอยู่ตรงนี้นะ เอามอเตอร์ปั๊มใส่ก็ ดัดแปลงทุกอย่างครับ ไม่ได้เลย หมดประกันศูนย์เหมือนกัน แต่ผมว่าไม่ต้องแล้วแต่ท่านเลย ถ้ามีงบ ก็เข้าได้ ศูนย์ ถ้ามีเงินอะไรก็เข้าศูนย์ ถ้าคนเล่นรถเขาเข้าศูนย์ เพื่อ ไอ้ยังไงล่ะ ขายมันก็จะได้ราคากว่านะครับ ราคามันก็ดีกว่ามามา หลายตังค์อยู่ เข้าศูนย์ไม่เข้าศูนย์ก็ แล้วแต่ท่านเลย <laughs> ผมก็บอกอะไรไม่ได้ แต่ว่าหมดครับ หมดประกัน หมดประกันศูนย์แน่นอน ประกันเครื่องหมดแน่นอนครับ ขันน็อตแม้แต่ตัวเดียว ถ้าเช็คได้ก็ ถ้าเครื่องคุณเป็นไรก็เขาก็ไม่รับประกันเลย ยาก ก็เป็นความรู้นะครับก็แบ่งปันกันไป โอ้ ใครมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เรื่องนี้เรื่องที่ผมลงนี้ก็คอมเมนต์ ไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็แบ่งปันความรู้กันครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามและกด subscribe เพื่อต้มยำนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ